ครับหลังจากที่เราไปขุดหน่อกล้วยมาแล้วนะครับ เราก็จะมา เรา ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราที่จริงสูตรของเราที่แท้คือ เอาหน่อกล้วยมาขุดทั้งรากนะครับ ก็คือล้างได้นะครับ ล้างให้เอี่ยมเลยก็ได้แล้วแต่ให้ล้างดินออกนะครับ ให้เหลือรากเหลือเงาไว้นะครับ เพราะว่าสารอาหารตอนเช้าเนี่ยที่สะสมอยู่ที่เงาเนี่ยจะได้นำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์นะครับ ที่จริงไม่จำเป็นต้องฟันให้ออกถึงขนาดนี้นะครับ คือคุณบรรจงผิดสูตรนิดหน่อยนะครับ เถียงกับคุณชะลอไปเมื่อกี้นะครับ นี่เราก็เอามาสับนะครับ เอามาสับนะครับ สับก็คือถ้าละเอียดได้คือดี เพราะว่าจะได้ช่วยมันย่อยด้วยนะครับ ถ้าสับชิ้นใหญ่เกินไปก็อาจจะ ย่อยช้าอะไรนะครับ นี่คือวิธีการที่เรานำมาต่อไปครับ หลังจากเราสับแล้วเราจะคลุกกับ โมลาดคือ กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวสักครู่ลองติดตามชมนะครับ